ขึ้นไม่ทำความเคารพมันแค่นั้นมันก็ยิงแล้ว
ใช่ประมาณ 20นัดครับ
นี่คือเสียงปืนเนี่ยฮะไอ้โฉมหน้าไอ้โหดเนี่ยนะฮะ20 นัดนะฮะมันมีปืนฮะเพราะมันเป็นทหาร
มีอะไรอยากจะพูดไหมมีอะไรอยากจะพูดไหมมีอะไรอยากจะพูดไหมวันนี้โทษครับโทษโทษโทษ ตอนนี้เรามีโอกาสได้เลยนะโทษครับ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 พี่ทุกคนกองปั้นแล้วนะกองปั้นแล้ว
ปมมันมาจากเรื่องอะไรครับพี่
เขามีลูก1 เดือน ทหารเหี้ยมเนี่ยนะฮะมันฆ่าสามีเขาทิ้งเลย คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าวันนี้เนี่ยนะครับแรงจูงใจจากแค่การไม่เคารพรุ่นพี่
พี่จับพี่ก็นั่งนี่ก่อน
มันพูดแค่ว่าขอโทษคำเดียวอะ มันไม่พูดอะไรด้วยซ้ำ
นั่งก่อนก็ได้ เขาบอก
เหตุผลแค่ไม่เคารพรุ่นพี่
ยังไง
เหตุผลแค่มันไปจอดตรงนั้นแล้วขึ้นไม่ทำความเคารพมันแค่นั้นมันก็ยิงแล้ว ขึ้นไม่เคยทำอะไรให้มันเลย
แล้วเขาบอกไหมทำไมเขาต้องพกปืน
หนูไม่รู้
เขาบอกว่าไม่ได้วางแผนมาก่อนใช่ไหมพี่
มันไม่พูดอะไรกับหนูเลยอะ
เขาฝากขอโทษอะไรไหมครับ
เขาขอโทษ
เขาพูดคำว่าขอโทษแค่คำเดียวคำว่าขอโทษของเขาอ่ะมันเอาชีวิตแฟนหนูกลับมาไม่ได้
เขาได้ตั้ง
หนูต้องสูญเสีย
เขาดูแบบมีสำนึกกับสิ่งที่ทำลงไปไหม
ไม่เขาไม่สบตาหนูด้วยซ้ำ จิตใจเขาทำด้วยอะไรอ่ะ ทำไมเขาไม่คิดบ้างอะว่าหนูต้องสูญเสียคนรักสูญเสียคนในครอบครัวเสาหลักสูญเสียพ่อของลูกพ่อของหนูต้องลำบาก
เรา พี่เปิ้ล เขาขอโทษเราแล้วเราอภัยให้ไหมพี่
ไม่มีทาง เขาขอโทษเขาไม่มีทางที่จะเอาชีวิตแฟนหนูกลับมา
อืม เดี๋ยวขอโทษนะ